สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี ในเดือน อ่าเมษาพี่น้องหรือว่าเดือนสี่นั่นเองพี่น้อง แต่ว่าเป็นอ่าฤดูหนาวนะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าอากาศหนาวฤดูหนาวดอกแต่ธรรมดามันจะเป็นจะจะเป็นฤดูร้อนแล้วเดือนเมษานี่พี่น้อง แต่ว่าวันนี้หนาวเนาะเพราะว่าพายุเข้าเป็นไงใช่เนาะ พายุเข้าลม อ่าแต่เมื่อวานมื้อซืนพี่น้องเนาะอากาศหนาวก็ได้เนาะแต่ว่ามื้อนี้ไคแน่ แน่แล้วอากาศ ลมอยู่แต่ว่ามีแดดนิดหนึ่งพี่น้องมื้อนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานนี่ว้าโตสุดยอดพี่น้อง อากาศ แบบอิหยังเกิด ทั้งฝนทั้งลมเมื่อวานเนาะแต่มื้อนี้ไคแน่ บ่มีฝนละ อากาศถือว่าโอเคขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ จะได้สิพาชมบรรยากาศ บริเวณหอพักของบ่จิตเองพี่น้อง จะเป็นอ่าฤดูหนาวอันฤดูหนาวมันเป็นยามอันอากาศหนาวว่าง่ายๆซะพี่น้อง อากาศหนาวแบบว่าลมพัดหั้นนะ ลม ลมก็แรงอยู่พี่น้องลมยังแรงอยู่เนาะ แต่คร่าวๆก็วันที่หนึ่งถึงวันที่สามเมษายน อยู่ที่บ้านบ่จิตนะพี่น้องแต่ว่าฟังเบิ่งมื้อนี้มื้อสุดท้ายจะเป็นจั่งใดอากาศพี่น้อง ถ้าว่า มันบ่ หนาวต่อไปก็คือสิดีเนาะพี่น้องบ่อยากให้มันหนาวสิสงกรานต์ว่าง่ายซะ คันสงกรานต์มาหนาวโอ้ตายแล้วเนาะพี่น้องจักสิลิ้นจั่งใดมันบ่ม่วน ทั้งโควิดทั้งลมหนาวอีกก็อันตรายนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าการลิ้นการเที่ยวก็ปีนี้ก็คือสิบ่ได้ปานใดดอกพี่น้องโควิดมีแต่เราก็ อ่าอยู่ในวงเขตขอบเขตวงจำกัดเนาะย้านย้านโควิดว่าง่ายซะสำหรับ สงกรานต์ปีนี้เนาะ จั่งใดสิพาชมบรร อ่าสิพาชมมันภาพบรรยากาศอยู่ที่อ่าบ้านบ่จิตหอพักพี่น้อง ลมพัดวีๆอยู่แล้วตอนนี้ก็ได้เนาะ ลมพี่น้องใครแต่ว่ามันบ่บดมื้อนี้พี่น้องเนาะมันบ่บด แล้วก็ฝนบ่ตกมื้อนี้พี่น้อง ลมอยู่เลยพี่น้องลมแรงๆนะตอนนี้ก็ได้ ว่าสิซักเครื่อง <laughs> มื้อนี้ก็จะสิได้ซักบ่ ก็คือสิซักกันแหล้วพี่น้องถ้าบ่ซักมันก็บ่มีเครื่องนุ่งอันนี้คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านบ่จิตตอนนี้พี่น้อง ลมเนาะลมแรงเติบได้ บรรยากาศช่วงฤดูร้อน แต่ว่าอากาศหนาวพี่น้อง <laughs> พี่น้องลมพัดวีวีวีต้นไม้ยันสังเกตเห็นแต่ต้นไม้เนาะ ใครแต่แดดออกพี่น้องเอ้ย แดดออกมันก็อบอุ่นนิดนึงเนาะแดดออก คันแดดบ่ออกเนี่ยโอ้อากาศสุดยอดเลยนะพี่น้องนะหนาวเป็นหนาวเลยแหละ คือเมื่อวานนี้เนาะ บรรยากาศแคมทางพี่น้องตอนนี้ อืมอืมเห็นไหมพี่น้อง เคยแต่แดดออกเลยเนาะเดี๋ยว บรรยากาศดีในนิดนึง ถ้าแดดบ่ออกนี่แม่น หนาวขนาดนี้พี่น้องเลย ลมหนาวพี่น้อง บรรยากาศท้องฟ้าให้พี่น้องได้เห็นตอนนี้พี่น้อง บาดแดดบาดบดเนาะ เริ่มบดใหม่เลยเนาะเริ่มเย็นอีกแล้วอากาศ <laughs> ลมพัดวีวีพี่น้อง อากาศหนาวในเดือนเดือนสี่ว่าง่ายซะนะเดือนเมษายน นี่ก็เป็ดกับพี่น้อง เป็ดก็อยากของกันหิวเลยพี่น้อง เลาะเป็ดกัน กำลังใหญ่เป็ดก็ได้ กำลังใหญ่กำลังใหญ่พี่น้อง เป็ดของประจิตใน วันนี้นะ กำลังเริ่มใหญ่ ในตอนนั้นก็จะเป็นอ่างคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศ ขอบเขตบริเวณ หอพักนั่นเองทุกคนในมือที่อากาศบดเนาะ อากาศบดอากาศ หนาวอากาศเย็นนี่แหละว่าง่ายสักเนาะ ในวันนี้ ลมพี่น้องลม เป็ดพี่น้องมันนำมา นำมาอันฮอดห้องเลย <laughs> มันอยาก เกลือมาแห้งจริงๆอยากอยู่พี่น้องเนาะอยากบ่อืมสิ้นสุดเลยนำมาฮอดห้องเลยพี่น้อง เป็ดบ่จิต อืมนำมาฮอดห้องเลยตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ แรงบ่ได้เกลือเนาะไม่ใช่ไปเกลือดุเกลือดัน ใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยเด้เริ่มละเริ่มสิ เป็นตาเลยเนาะ <laughs> เริ่มสิเป็นตา แต่ว่ายังดอกตัวนี้พี่น้องเนาะบ่ทันใหญ่ ยังน้อยอยู่ จะได้สิซักเครื่องพี่น้องเนาะ จะได้กะ บ่จิตสำหรับคลิปวันนี้เนาะสิได้ สิได้จบลงแล้วพี่น้องจะเอาบ่หลายเนาะเอาในเรื่องเนาะ พอได้ฝากพี่น้องทางช่อง YouTube ในวันนี้นั่นเองพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆอยู่ที่หอพักบรรยากาศอัน อากาศหนาว ในเดือนเมษามาฝากพี่น้องในวันนี้นั่นเองนะเนาะ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ ขอบคุณขอบใจทุกๆการติดตามรับชมของพี่น้องเบิดสุขคนเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่จิตสิได้ปิดคลิปลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย